ตอนนี้ 15:35 นาทีนะครับ 15:35 นาที สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับผม
นั่งตัวตรงๆลูกไม่ต้องก้มน้ำไม่ต้องยกน้ำไม่ต้องยก นั่งตัวตรงเลยครับ อย่างเดียวเด้ออธิษฐานบุญเอาเด้อ
ครับตอนนี้หลวงตาท่านได้ธุดงค์มาถึงหน้าวัดศรีบุญเรือง นะครับหน้าวัดศรีบุญเรืองตำบลสันทราย อำเภอผางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลวงตาท่าน ไหว้นะครับ หลวงตาท่านไหว้พระพุทธรูปนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านบนนะครับ เนาะ หลวงตาท่านไหว้พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านบน นะครับ เปิดทางด้วยนะพี่เด้อ
ตามไม่รถเดี๋ยวเขาไม่เป็นแผลอยู่ ไม่ต้องยก อนุโมทนาบุญนะ อธิษฐานบุญเอาเนอะของวางข้างหน้าแล้วก็พนมมืออธิษฐานบุญเอานะครับอธิษฐานบุญเอาครับ
พนมมือได้เลยนะครับพนมมือครับ ซึ่งเสียงผมก็แหบหมดแล้วครับเสียงผมหมดแล้วจะทำนะครับเนาะ เจ็บคอตะลงก็จะบอกว่าเจ็บคอเนาะตะลงเนาะ มันพูดทั้งวันนะครับหลายวันหลายวันเข้า โอ้สามเณรเยอะจังเลยครับ พี่ขออนุญาตนะพี่นะจับภาพหน่อย ภาพสามเณรนะครับที่ท่านมารอทั้งหมดกี่รูปครับสามเณรครับ ทั้งหมดกี่รูปครับ
20ครับ
20ถึง30บ่ สามเณร4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22สามเณร22รูปครับ สามเณร22รูปมารอ รับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ สามเณร22รูป นะครับนับอีกรอบสองก็ได้22เหมือนเดิมครับ สามเณร22รูปนะครับเนาะ วัดเดียวหรือเปล่าครับสามเณรครับ
หลายวัด
อ๋อหลายวัดมารวมกันใช่ไหมครับ
โรงเรียนครับ
เป็นโรงเรียน โรงเรียนพระปริยัติ นะครับ
ธรรมศึกษา
ครับผม นะครับ ตะลงถวาย สามเณร ทั้งหมด22ครับหลวงตา22รูป
22 รูปครับ
22ครับผมนับเมื่อกี้นี่ครับหลวงตา
22ครับ22
ครับ22นะครับพอดีกับน้ำผึ้งแล้วก็พระไตรนะครับจะครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็เป็นภาพที่ งดงามนะครับที่ได้ทำเนาะสำหรับภาพนี้ ซึ่งสามเณรนะครับท่านอยู่ หลายๆที่นะครับเนาะท่านบอกนะครับผม ขออนุญาตถามท่านเมื่อกี้นี่ครับเนาะ สามเณร23 22รูปครับ22รูป ซึ่ง เยอะนะครับเป็นรอบที่2ตั้งแต่ปีพ.ศ. ที่แล้วนะครับเนาะปีที่แล้วที่พระคุณเจ้าท่านได้พาสามเณรมากราบรอกราบหลวงตาบุญชื่นนะครับรอบนั้นก็เยอะเยอะมากๆเลยครับ นะครับนี่ก็คือรอบที่2ที่ท่านได้มา ต้อนรับหลวงตานะครับ22รูปนะครับ
จากวัดศรีบุญเรือง
จากวัดศรีบุญเรืองนะครับ
นักเรียน
เป็น
พุทธศาสนา
สามเณรนะครับที่ท่านบวชเรียนนะครับ ครบไหมครับตะลงครบไหม น้ำผึ้งครบอยู่เนาะ แต่พระไตรไม่ครบ น้ำผึ้งครบอยู่แต่พระไตรไม่ครบนะครับจะได้ทำเนาะ หลวงตาท่านนั่งแล้วหลวงตาท่านนั่งแล้วคุณหมอ ขออนุญาตนะครับ
ยะถามะริโชติระโสยะถามะริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
สามเณรให้พรหลวงตาด้วย
เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุครับสาธุสาธุครับผม ขอให้ สาธุครับ ญาติธรรมที่รับชมทางบ้านก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนนะครับ รับพรไปด้วยกัน นะครับ เอา22 23 24 25 26 27 28ทางนี้มีอีกนะครับผมนึกว่า
ยังครับ
ทางนี้อีก22ทางนี้อีก4 5 6 6นะครับ โอ้ยพี่ป๋อง
ครับ
พี่ป๊อปเนาะ
พี่ป๊อปครับ
โว้ยเนาะสวัสดีพี่ป๊อปครับ มาตอนไหนพี่มาถึงตอนไหน มาไม่ให้สู้ไม่เสียงผมเลยนะ
เมื่อคืนนอนเชียงใหม่
อ๋อ รอบแรก22รูปรอบนี้6รูปนะครับ
ได้แล้วครับได้ยังได้แล้วครับถวายแล้ว
6รูปนะครับ6รูปนะครับ
ครับยังไม่ได้ใช่ไหม
ถวายหมดทุกรูปนะครับ
ตรงนั้นได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ ทั้งหมด28รูปนะครับ อ้าวท่านให้พรด้วย
อย่าถ่ายนะครับอย่าถ่ายนะครับ อย่าถ่ายครับ
ซึ่งเมื่อกี้หลวงตาท่านฉันน้ำนะครับก็เลยไม่หันกล้องเข้าไปนะครับ ถ้าหลวงตาท่านฉันน้ำเนี่ยจะเอากล้องออกนะครับ พนมมือเลยนะครับคุณยายพนมมือเลยครับคุณยายไม่ต้องก้มเด้อ นะครับ พระคุณเจ้าสามเณรนะครับรอบแรก22รูปนะครับ รอบสองอีก6รูปนะครับ นะครับก็เป็นสามเณรที่มา ต้อนรับท่านได้ มาต้อนรับหลวงตานะครับหลวงตาซึ่งหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ท่านก็ได้ให้ตะลงได้นำพระไตรน้ำผึ้งนะครับถวายนะครับสามเณรนะครับ ตรงนี้โรงเรียนวัดศรีบุญเรืองครับ ผ่านหน้าโรงเรียนวัดศรีบุญเรืองนะครับในขณะนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ